ไม่อยากฟอกไตต้องฟังนะคะกับ 7 เคล็ดลับนะป้องกันภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ตามพี่กานต์ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวมนะคะ 7 เคล็ดลับนะที่จะป้องกันภาวะไตวายไตเสื่อมนะใครที่ไม่อยากฟอกไตนะคะ ใครที่ไม่อยากมีภาวะไตวายไตเสื่อมอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ อันดับแรกนะพี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยรู้จักกับไตก่อนนะคะ ไตเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างมากๆเลยนะ มีหน้าที่ดูแลสมดุลกรดด่างของร่างกาย ขับของเสียต่างๆออกจากร่างกาย ดูแลขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างฮอร์โมนที่จะทำให้พวกเราเนี่ยไม่ซีดนะคะ เพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะกับ 7 เคล็ดลับที่เราจะสามารถที่จะดูแลไตให้อยู่กับเราไปได้นานที่สุดนะคะนะเคล็ดลับที่1นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเลี่ยงอาหารที่หวานจัดมันจัดเค็มจัดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาหารในกลุ่มนี้นะหวานจัดมันจัดเค็มจัดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดโรคหรือว่าก่อโรคต่างๆที่เป็นสาเหตุทำให้ไตวายไตเสื่อมนะอย่างเช่นเค็มจัดจะก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมเลยนะคะ อาหารหวานจัดทำให้เกิดโรคเบาหวาน เบาหวานก็จะเป็นอีกสาเหตุใหญ่สำคัญเลยที่จะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ และมันจัดอันนี้ก็จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยอุดตันนะคะ รวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วย เมื่อไหร่ที่ไตขาดเลือดไปเลี้ยงจะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมลงได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นกับเคล็ดลับที่1นะคะ เลี่ยงอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะคะ ปรุงให้น้อยนะคะ เลี่ยงหวานเลี่ยงมันแค่นี้คุณก็จะบำรุงไตได้แล้วค่ะมาถึงเคล็ดลับที่2นะคะ อยากให้พวกเราหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายนะคะ ปลาเค็ม เนื้อเค็ม ไส้กรอก แฮม เบคอนนะคะ ในกลุ่มของเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้นะคะ มันจะอุดมไปด้วยเกลือนะคะ เกลือโซเดียมนี่เองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราบริโภคเกลือเข้าไปเยอะๆ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้นะคะ ความดันโลหิตสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆหลายปีนะคะ มากกว่า 5 ปี จะทำให้คุณเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้ถึง 45% เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะคะ มาถึงเคล็ดลับที่3นะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ การดื่มน้ำมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะนะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการบำรุงไตนั่นเอง เพราะว่าไตกับปริมาณน้ำในร่างกายเนี่ยเป็นอะไรที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันโดยตรงเลย เมื่อไหร่ที่คุณดื่มน้ำน้อย จะทำให้ไตเนี่ยขาดความชุ่มชื้นทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงทำให้ไตเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน1วันเนี่ยเราควรที่จะดื่มน้ำให้ได้ประมาณ 2-2.5 ลิตรนะคะ และวิธีการดื่มน้ำที่ถูกวิธีที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงไตนะคะพี่กานต์เคยทำคลิปไว้ให้แล้ว ตามไปดูกันได้ตามลิงก์ข้างบนนี้นะคะ ซึ่งการดื่มน้ำอย่างเพียงพอและถูกวิธีนะคะ จะช่วยในการบำรุงไตได้นะคะและมาถึงเคล็ดลับที่4นะคะ ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ มีงานวิจัยหลายงานวิจัยมากเลยที่สนับสนุนว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะช่วยบำรุงไตช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้นะคะ ซึ่งในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยปริมาณอาจจะสักประมาณครั้งละ 30-45 นาทีนะคะ และประมาณ 3-4 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ อันนี้ก็จะเพียงพอแล้วนะคะ ข้อดีของการออกกำลังกายนะคะ ก็คือช่วยส่งเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือดได้นะคะ ซึ่งหลายสิ่งอย่างมันจะเป็นปัญหาที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ดูแลจะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นการป้องกันภาวะไตวายไตเสื่อมได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ และเคล็ดลับที่5นะคะก็คือคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ อันนี้เนี่ยก็สืบเนื่องจากการออกกำลังกายตะกี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ น้ำหนักเราก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเกณฑ์นะ ซึ่งน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะวัดจากค่า BMI หรือว่า Body Mass Index นะคะ ซึ่ง BMI ที่เหมาะสมนะคะก็คือประมาณ 18 ถึง 23 นะคะ และถ้าหากว่าของใครที่ BMI มากกว่า 30% อันนี้คือคุณจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้แบบว่าเยอะมากๆนะคะ ประมาณ 50% เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ และเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะน้ำหนักตัวที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะคะ ก็คือการวัดรอบเอวนั่นเองนะคะ ในผู้ชายเนี่ยรอบเอวไม่ควรเกิน 90 เซนติเมตรและในผู้หญิงเนี่ยรอบเอวไม่ควรเกิน 80 เซนติเมตรนะคะ ไปเช็คของตัวเองกัน เพราะว่าถ้าน้ำหนักเกินเกณฑ์จะทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นนะคะ เคล็ดลับที่6นะคะทุกคนก็คือการเลี่ยงหรือว่าการลดการสูบบุหรี่หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะคะ ถ้าหากว่ายังงดไม่ได้นะคะ ก็อาจจะลดปริมาณลงก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราสูบบุหรี่เยอะเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆมันจะมีผลกับหลอดเลือดของเราโดยตรงนะคะ มันจะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยตีบแข็งได้ง่ายๆนะคะ เมื่อไหร่ที่หลอดเลือดตีบหลอดเลือดตัน มันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นบุหรี่แอลกอฮอล์ถ้าลดได้ให้ลดลงนะคะ เคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับที่7นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือให้พวกเราระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยานะคะ ห้ามใช้ยาพร่ำเพรื่อนะคะ มีอะไรนิดอะไรหน่อยกินยาอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ โดยเฉพาะยากลุ่ม NSAID หรือว่ายาแก้ปวดกลุ่ม NSAID นะคะ ยากลุ่มนี้จะมีผลต่อเลือดที่ไปเลี้ยงไตโดยตรงเลย เพราะว่าเวลาที่เรากินยาเหล่านี้บ่อยๆ จะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยหดตัวทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงไตเสื่อมเร็วขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างยาแก้ปวดในกลุ่มนี้นะคะ อย่างเช่นบูเฟน ไอบูเฟน อะคอกเซีย ไดโคฟีแนกนะคะ ซึ่งเป็นยาแก้ปวดที่เอาไว้ระงับปวดรุนแรงนะคะ ถ้าใครกินติดต่อกันมากกว่า 6 เดือน คุณมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยที่จะเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมและอาจจะนำมาสู่การฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดเลย อย่าใช้ยาพร่ำเพรื่อนะคะ ใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็ครบจบลงไปแล้วกับ 7 เคล็ดลับนะคะ ที่จะให้พวกเราเนี่ยนำไปปฏิบัติกันเพื่อป้องกันภาวะไตวายไตเสื่อม เพื่อเพิ่มค่าการทำงานของไต หรือว่าชะลอการเสื่อมของไตนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ และฟังซ้ำๆและเอาไปทำกันนะคะ ทุกคนนะ 1. เลี่ยงอาหารหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของสาเหตุที่จะทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมนะ อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเลือดนะคะ 2. หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะคะ ปลาเค็มเนื้อเค็มไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 2-2.5 ลิตร 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ มีงานวิจัยสนับสนุนมากมายว่าถ้าเราออกกำลังกายสามารถชะลอการเสื่อมของไตป้องกันไตวายไตเสื่อมได้นะคะ 5. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ BMI ประมาณ 18-23 หรือว่ารอบเอวในผู้ชายไม่ควรเกิน 90 ในผู้หญิงไม่ควรเกิน 80 นะคะ 6. งดสูบบุหรี่หรือว่างดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ถ้างดได้แต่ถ้ายังงดไม่ได้ให้พยายามลดปริมาณลงนะคะ และสุดท้ายอันที่ 7 นะคะ ใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะคะ ใช้ยาเพื่อการรักษาไม่ใช้ยาเพื่อการป้องกันนะคะ และที่สำคัญไม่ใช้ยาพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะว่ายามีผลกับไตโดยตรงนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ทุกคนกับ 7 เคล็ดลับนี้ไปทำกันนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันภาวะไตวายไตเสื่อมได้ค่ะ และตอนนี้ทุกคนสามารถติดตามเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์ได้จากหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะ และถ้าหากว่าใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆนะคะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ พี่กานต์จะส่งเนื้อหาสาระดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ส่งตรงถึงมือถือคุณในทุกๆเช้า 7 โมงเช้านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ